สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับต้นอ้อย Channel นะคะ วันนี้น้องอ้อยนะคะ จะพาพี่ๆมาเที่ยวชมสวนแล้วค่ะ วันนี้น้องอ้อยนะคะ จะพาพี่ๆนะคะ ไปเก็บมะเขือพวงค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะมะเขือพวงก็อยู่เต็มสวนเลย ต้นแรกนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นี่ นี่ เยอะอยู่นะคะเนี่ย ถ้าเยอะเดี๋ยวน้องอ้อยเก็บไปขายค่ะ กินไม่ไหวนะคะ ถ้าเก็บไว้ก็แก่นะคะ เดี๋ยวน้องอ้อยมาเก็บกันดีกว่าค่ะ เก็บกันเลยค่ะ น้องอ้อยก็เพิ่งกลับมาจากที่โรงเรียนนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงแบบนี้ ไม่ใช่ไร้หนามนะคะ เป็นแบบมีหนามนะ ก็ธรรมชาตินะคะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ยหนามมันแหลมนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ อันนี้เล็กอยู่ นี่นะคะ ต้นก็จะมีตรงนั้นหนึ่งต้นสองต้นสามต้นแต่ยังไม่โตนะคะ อันนี้ก็ผ่านมานะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันออกคนเดียวนะคะ เหมือนนกกิน กินผลของมันแล้วก็ขี้แล้วก็ออกมานะคะ นี่ ก็เป็นวัตถุดิบจากนกนะคะ จากสัตว์นี่ค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้คือต้นเล็กๆอยู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ออกลูกแล้ว นี่กำลังดอกเลย อืม เดี๋ยวจะไปดูต้นนู้นนะคะ ต้นโตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วก็ตรงนู้นก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็มี ตรงบนนู้นก็มีนะคะ วันนี้เราก็พาเดินเที่ยวชมสวน ส้มชมชม ชมสวน ไม่ใช่ชมสวน ชมสวน นี่นะคะพระอาทิตย์ก็ตกดินลับฟ้าไปแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ อุ้ยต้นนี้ก็ไม่มีนะคะ นี่ ก็ไม่ค่อยมี แต่ต้นนู้นน่าจะมีนะคะ ต้น ต้นใหญ่นู่นนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็นำทางไปนะคะ พาพี่ๆมาเก็บมะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวน้องอ้อยก็จะไปทำเป็น อ่าเมนูอะไรก็ยังไม่ขอบอกนะคะ ขออุบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ โอ้โห ต้นนี้เยอะมาก เออไม่ใช่ ต้นนี้เยอะมากเลยค่ะ โห สวยมาก ดูสิ สวยเหมือนคนถ่ายเลย โอ้ยแต่นี่แก่ไปแล้วนะคะ ทุกคนเสียดายมาก นี่ถ้าไม่แก่จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีเขียวๆอ่อน แต่ถ้าแก่แล้ว สีเขียวแก่ค่ะ เสียดายมาก ไม่ได้มาดูเลย โอ้โห แบบลูกดกมากเลยนะคะ ดู ดูดิ ดูดิ คือแบบ ลูกเต็มต้นอ่ะ ดูนี่กำลัง ดูดูดู ดูแบบผลเยอะมากเลยนะคะ ดู นี่ค่ะ คือแบบ อันนี้ให้ดูกันจะๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ คือนก นกกินจากต้นหลักก็คือต้นที่ใกล้ๆกับ ที่เถียงนะคะ แล้วก็ มันก็มาขี้ในสวนแล้วมันก็กลายเป็น ต้นของมันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนเก็บนะคะ น้องอ้อยก็เป็นคนพากไปนะคะ เดี๋ยวน้องอ้อยจะ เดินไปดูต้นนู้นนะคะ คือแบบเต็มสวนเลยเอาจริงๆ มะเขือพวงคือเป็นเมนูอีกเมนูนะคะ ที่น้องอ้อยชอบกินมากเลย แล้วก็น้องอ้อยก็ทำอร่อยด้วย แน่ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องอ้อยจะเก็บ มันมันค่อนข้างเด็ดยากนิดนึงนะคะ มันต้องเด็ดสองมือนะคะ ประเด็น ประเด็นคือต้องเด็ดสองมือนะคะ เด็ดมือเดียวก็ไม่ได้นะคะ ถือกล้องอยู่ด้วย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ปลูกข้าวนะคะ ข้าวดอย น้องอ้อยก็ปลูกทุกปีนะ ปลูก ปลูกกินข้าวเองนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิดอยนะคะ ที่น้องอ้อยปลูกนะคะ เดี๋ยว ถอนกระเทียมเสร็จก็ ก็น่าจะเตรียมพื้นที่ในการปลูกข้าว และข้าวโพดต่อนะคะ รู้สึกว่าปีนี้แม่จะเปลี่ยนมาเป็นปลูกฟักทองในช่วงหน้าแล้งนะคะ เพราะว่าเรามีเครื่องสูบใช่ไหมคะ ก็เลยว่าจะปลูกฟักทองนะคะ นี่เดี๋ยวเรา มาดู อุ้ยตรงนู้นแบบมีหลายต้นมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ปลูก เป็นแนวเป็นรั้วนะคะ ก็ปลูกให้สัตว์ให้แมงกินคนกินบ้าง กินไม่หมดก็ แบ่งเพื่อนบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็มีเยอะนะคะดู หมายถึงต้นมันนะคะ มีเยอะ <laughs> อีแม่มันแก้มมันหมดอ่ะนะ
มันนี่เอา
นี่ โอ้ ตรงนี้ต้นนิดเดียวแต่ว่าก็ลูกเยอะนะคะ ดูสิคะ แต่ว่าเก็บไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ได้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้อ่อน อ่อนใช้ได้ค่ะ นี่ นี่นะคะ คลิปเอา เอามะเขือพวงไปทำเป็นเมนูนะคะ
เลือกอ่ะ
ขอเป็น ขอเลื่อนเป็น อี พี ต่อไปนะคะ อี พี นี้ก็แค่ อ่า พาพี่ๆมา อ่า เก็บ อันนี้ค่ะก็คือแถวนั้นก็ใช่หมดเลยนะคะ นี่ มีต้นหมี่ค่ะ
ไม่หัน
ตรงน้ำ
ไม่หันแต่ก็เป็นก็เป็นมือกับหันเหมือนเลยตัวเดียวกู
เนี่ยตั้งไหนแม่หมอเอาวนๆเลย
น้ำน้ำแม่เก็บมันอันนั้นนี่ก็
เออมันพูดกี่มาเฮ็ดคลิปต่อเที่ยงอ่ะ
มาเจ้าเนี่ยผมบัตรที่ร้านดำมาตา
เสาร์วันติดปุ่นแล้วฮะ
แล้ว ก็เหลือก็คือเหลือมาเจ้า มาเจ้าติด
เดี๋ยวก็จะมีคลิปออกไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าน้องอ้อยก็
อืม
นี่ค่ะ นี่ได้เต็ม
ไป
ได้ครึ่งถังพอแล้ว
พอ
เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินไม่หมดเนาะ อันเดี๋ยวน้องอ้อยก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้องอ้อยว่างนะคะ ช่วงนี้น้องอ้อยก็ติดทั้งเรียนหนัก เพราะน้องอ้อยน่ะขึ้น ปีสองแล้วนะคะ อยู่ปีสองแล้วนะคะ งานก็ก็ต้องรีบปั่นละ รีบปั่นงานเยอะ งานเริ่มเยอะแล้วนะคะ คือแบบ เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ทำงานด้วย ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็ เรียนไปด้วยนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ น้องอ้อยก็ใช้เวลาตอนที่แบบน้องอ้อยเลิกเรียน เออไม่ใช่ เลิกจากงานนะคะ เลิกจากการทำงาน เลิกจากการอ่าที่โรงเรียน งานที่โรงเรียนนะคะ ก็แวะมาถ่ายคลิปนะคะ ที่สวนของตัวเองก็ไม่ได้ออกไปประจนภัยที่ไหนนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะไม่ค่อยว่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปพาพี่ๆไปเก็บ อ่า มะเขือพวงนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็น้องอ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อี พี หน้าเจอกันนะคะ เมนูมะเขือพวง